สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับพรเจริญครับอยู่นี้อยู่ กระสังเลยอันนี้บ้านอะไรกระสังบ่
บ้านกันนั่งกระสัง
บ้านกระนางกระสัง อันนี้ออกได้ได้ไม่กี่เดือนเอง ถ้าแกออกสดเลยบ่
โอ้ยนี่ผ่อน
ผ่อนเท่าไหร่
เดือนละห้าหมื่น
เดือนละห้าหมื่น
แล้วไปแล้วนะ
อ่ะ เดี๋ยวบันไดลงอุ้ยติดสายไฟเลยดิ นี่คนขับเลยบ่ เฮ้ย ต้องดัน เออ อ้าว สลิงขาด โอ้ตรงนี้เป็นสี่เลนหมดเลยครับ บ้านกระนางกระสังครับพรเจริญครับเขาจะมี รถอัดฟางเลยเอาตัวนี้เลยอัดฟางเราเคยมาถ่ายทำอยู่ เอส วาย สาม หนึ่งสามห้า ซี ครับ โอ้รถใช้ อีซูซุครับ สลิงขาดเลยลงไม่ได้ป่ะ โอ้ลงแคบๆแบบนี้เลยนะ ฝีมือแท้ เป็นทีมงานที่ใช้แมคโครสามคันครับ เพชรกับอ่าโกบิโก้ครับ แล้วก็ออก SANY มาอีกคันครับ รักษารถดีมากครับ เนี่ยในโรงรถเขาก็มีอีกสองคันเป็นพรเจริญครับ นะ หนีกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานครับเพราะว่าหน้าฝน เนี่ยตรงเนี้ย จะใช้ยกอ่ะตอนยกไม่ต้องใช้สลิงบ่ อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ เวลายกก็ต้อง ถ้าสลิงขาดตัวนี้จะจะไม่ออก ว้า เถ้าแก่เขามีรถเยอะมากครับ อยู่โคกกันนัง ใครสนใจงานก็ อ่า ขุดสระ โคกน้องนาก็รับหมดแหละ <laughs> ไมคโครสามคันเลยครับ โอ้ รถสวยได้ดิ แข็งแรงมาก ชอบแต่คันนี้แหละ